ย่างปลาให้หมาแดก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  เอาเร็วเร็ว ย่างปลาย่างปลา
อ๋อแล้วทำไมตรงนั้นยังเป็นก้อนอ่ะอ๋อ น้ำแข็งอ่ะ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
เขาไม่ไปแล้วเนี่ย
ไม่ก็ กิน คนกินไม่ได้กับหมากินนี่ ใช่ไหม ย่างปลาให้หมาแดก
อันที่ถูกแล้วเอาออกไปเดี๋ยวไม่
นี่ไม่มีเตรียมสีมั่งกับอะไร
อืม
พี่กาอะไรอ่ะพี่พี่ตรง
ฮะ
เนี่ยพี่กาเนี่ย
เออนี่ไงตะเกียบตะเกียบ
ตะเกียบอ่ะเนี่ยตะเกียบ แบกก่อนแบกก่อนแบกก่อน
ไม่แล้วไม่แล้ว
ตะเกียบตะเกียบ
มาเลยเว้ย
ไม่แล้วหมาก็ไม่กินนะหมา
อ่าเล่นนี่เลย
มาแล้วมาแล้วต้อง เนี่ยเอามาเตรียมสีมั่ง
ไม่
ต้องเอามาจะพลิกมั่งเขามา
ไอ้ได้เจ็ดนาทีนะ
ไม่มี
ไม่ชัดพูดไม่ชัดพูดไม่ชัด ไม่ชัด
แข็งเลยก็
เออเสร็จมา
โอ้ย มาบอกกันมันยังไง
อืมให้มาแดก
หมาแดงไอ้หมาแดง เอาไปกินนู่นไป เอา
นี่ฮะ
รอเดี๋ยวนะไอ้ตัวไอ้ตอนนี้เหลือมสวยนี่นี่นะเหลือมสวยนี่ มาไง มาเดี๋ยวนาตึ้งเปล่า
พี่รวยพี่รวย เดี๋ยวดูเรือผมหน่อยนะนี่เดี๋ยวผมไม่อยู่ใช่ไหมเออคนเนี้ยชอบชอบใช้เรือผม
ไหนเรือ
เรืออยู่นู้นนู่นนู่น เดี๋ยวผมไม่อยู่เดี๋ยว
ดื้อว่าอย่ากู
ผม
วันนี้ไม่ทำอ่ะ
เดี๋ยวข้ามฝั่งนู้นก่อนไปเลยแป๊บไปแป๊บเดียวไปประมาณสองชั่วโมงครับ
อ๋อไปฟังนู้นอ่ะ
ไม่ ผมลงกัดไว้เลย
เดี๋ยวเพื่อนเอาไปซ่อนนะเรือ
ต้องใส่ต้องใส่ได้เงินแล้วมั้ง
ไหนถ้ามึงไม่กินให้มันนอน
ฮะต้องใส่ได้เงินแล้วมั้งมานะ
ต้องเนี่ยต้อง มันตรงนี้เดี๋ยวร้อย
นั่นนะมาเลเลเล
ไอ้เตี้ยเตี้ยเตี้ยตาย ตามมาย่างผายหมาแดงกับตองนั่งก่อน
ตรง ตัดตัง
เตี้ยตีได้ตองกินอยู่
คนแดกไม่ได้หมาแดกได้
ไม่ ไม่ ไม่นี่ ไม่ได้มาทำงานหรอกมามาหาปลาชัวร์
ใช่พี่หมกพี่ตรง
นั่นน่ะนั่นน่ะ คนทราย
ไม่เราพูดแบบนั้นไม่ได้
ไม่ก็
เอาเอาไว้มา ให้มากินตอนนั้นขอพอ
รับประทาน
อืม
ทรงรับประทาน
ให้หมารับประทาน
เออ
ตอนแรกพอพอ เดี๋ยวคิดเรื่องละ
ใช่
ร้อนดีจังเดี๋ยววันนะเลย
ก็น้ำพริกลุงที่ได้
นี่ฝรั่งป่าไม้ ไม่สนใจเลยดีกว่า
ทำทำทำเจ้านะ
นั่งอยู่นี่
ทำเน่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 
นั่งอยู่นี่ นี่ป่ายางอะไร
เน่ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ที่เหลืออยู่ต่อเลยแม่พรุ่งนี้ทำเจ้ามาเดี๋ยว นี่นี่อยากกินกับเจ้าอร่อยนะ
อืม
ย่างแบบนี้ เดี๋ยวขอสังกะสีใหม่ไหม นาดิกินมาพรุ่งนี้ลองไหม เดี๋ยวพี่ทำเจ้ามาเดี๋ยว
แล้วยิ้มมา
ฮะเออทำจิ้มมาเลยทำจิ้มเจ้าแบบ
เจียวอ่ะ
จัดไปจัดไป
ปลากีตังอร่อยนะเนี่ยไม่ใช่ไม่อร่อยนะ
ร้อยว่ากี่ตังนี่
ยิ่ง ไม่ ไอพวกนั้นเห็นไหมพวกนั้นก็ทำคลิปเห็นไหมเนี่ยปลาตัวนี้นี้นั่นกินกัน
ต้องไอ้ฟ้าไปตอบไปตอบเช็ดไอ้ฟ้าไอ้ มันจะชวนไปหาหอย
ที่ไหน
นี่ตรง
ผ่าน
ตรงทำไมไม่เอาไปตำปลาร้า
ไปเริ่มขี้เกียจแล้ว
ทำไม่ได้พี่
ทำไมอ่ะ
ปลานี่มันเป็น มันเขาเรียกอะไรวะ เออเดี๋ยวทำได้วะเดี๋ยวลองได้เดี๋ยว
เออไปลองตำปลาร้าดู
มันต้องใส่ไม่ต้องทำที่นี่พี่เพราะที่บ้านนั้นผมมันเล็กมันกลิ่นเหม็นเลย
ทำไว้ที่นี่ไง
เออต้องใส่กระติกไว้ที่นี่อัดเกลือไว้ เดี๋ยวลองทำดูเดี๋ยว ปลาล้า ลูกปลาขี้ตัง ช่วยช่วยติดตามคลิปด้วยนะครับ ช่วยกันแชร์นะครับ ช่องซอยจุ ฝากกันด้วยนะครับ โปรดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเจอคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณครับผม